Hi girl สวัสดีลูกสาวกลับมาพบกับคุณแม่ kuishiko ใน Sexducation Podcast ที่จะเปิดประสบการณ์เซ็กของคุณไปอีกขั้น เย่ให้สุดและอยู่ที่น้ำแตกนะจ๊ะทุกคน Hi girl สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคุณแม่ kuishiko นะคะ ใน episode ที่ 2 episode ที่ 2 เนี่ย เราจะพูดถึง 15 คำศัพท์ในเซ็กที่คุณรู้และคุณต้องร้องว้าวใช่ไหมฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะ แต่ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ เพราะคนส่วนมากก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ เรามาดูซิมาให้สกอร์ตัวเองกันดูซิว่าจาก 15 คำศัพท์ หรือว่าถ้าบางที คุณแม่คิดได้มากกว่านั้น อาจจะบอกมากกว่า 15 คำศัพท์ก็ได้ แล้วก็มาดูกันว่าเฮ้ยเราอะรู้คำศัพท์กันสักประมาณกี่คะแนนดีไหมรู้ว่ารู้ว่ารู้เยอะขนาดไหนนะโอเค เริ่มจากคำแรกจาก episode ที่แล้วเนี่ยคุณแม่พูดถึงคำว่าวานิลาใช่ไหมเวลาพูดถึงวานิลาคนเราจะคิดถึงอะไรเป็นอันแรกก็ต้องคิดถึงไอติมไปสเวนเซ่นสั่งอะไรดีคิดรสไม่ออกมันมีหลายรสช็อกกี้ chewy อะไรนะ chalky chewy ลำลูกเกดรสก็จะออกเยอะมากมะม่วงทุเรียนกะทิ whatever แต่ว่าคนส่วนมากอ่ะก็คิดอะไรไม่ออกก็สั่งวานิลาใช่ไหมดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ย วานิลาในเทอมของทางด้านเซ็กนะคะมันจะแปลหมายถึงว่าการมีเซ็กที่ธรรมดา ธรรมดามีเซ็กที่ boring อาจจะแบบไม่ได้ boring ในเชิงแบบ3นาทีเสร็จนะแต่ว่าถ้าธรรมดาไม่ได้มีการแบบ BDSM ไม่ได้มีการ role play หรือแบบทำอะไรที่มันรู้สึกว่าแบบแปลกผิดไปจากปกติอะไรอย่างเงี้ย ในเรื่องของ BDSM หรือการ role play ต่างๆเดี๋ยวคุณแม่จะมาพูดใน episode ต่อไปให้ฟัง ดังนั้นถ้าสมมติก็ถามว่าเฮ้ยสมมติมีเพื่อนฝรั่งที่แบบว่าเจนจัดในเรื่องนี้ถามว่าประมาณว่าเฮ้ยแบบ how was your sex with that guy last night สมมติว่า ไอ้ผู้ชายคนที่เราไปมีเซ็กด้วยเนี่ยมันแบบว่าก็เอาปกติถ้า missionary กอดจูบ doggy อะไรอย่างเงี้ยลิงอุ้มแตงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าอ๋อ it was good, it was vanilla ก็แปลว่าก็เป็นเซ็กปกติธรรมดาธรรมดามีดีมีอะไรพิเศษไม่ได้มีต้องเอาอะไรมาอัดไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ต้องมีอะไรมาอุดปากหรืออะไรอย่างนี้ไม่ต้องบอกว่ามีผ้าปิดตาเนอะก็เป็นเซ็กแบบธรรมดาธรรมดาอ่ะ มาดูคำต่อไปอ้อก่อนที่จะพูดถึงคำต่อไปต้องขอเตือนว่าถ้าใครตอนนี้นะคะกำลังกินข้าวอยู่หรือว่าแบบอยู่ในแบบกำลังกินข้าวอ่ะก็อาจจะต้องเอา episode นี้ไปฟังหลังจากที่ไม่ใช่ช่วงเวลากินข้าวเพราะอาจจะมีแบบว่า ศัพท์บางศัพท์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ไม่อยากจะกินต่อ หรือว่าถ้าใครเนี่ย diet อยู่ก็ควรจะฟังตอนกินข้าวเนอะเพราะว่าอาจจะให้แบบว่าอยากให้หยุดกินข้าวไปเลยอ่ะเตือนแล้วนะ ไม่ใช่ไม่เตือน คุณแม่เตือนแล้วนะคะ โอเค มาคำที่สองเนอะคำว่า AC/DC จริงๆเนี่ยถ้าเป็นคนฟังเพลงก็คือจะรู้จักแบรนด์นี้ AC/DC เนี่ยนะ ความจริงมันเป็นชื่อวงร็อก เป็นวงแบบ alternative ของประเทศออสเตรเลียเนาะ หรือถ้าใครเรียนสายวิทย์ก็จะรู้จักคำว่า ACDC ในแง่ที่เป็นเรื่องของกระแสไฟฟ้าสลับ เช่นมันย่อมาจากอะไรนะ alternating current electricity โอเค ขอพูดอีกที alternating current electricity หรือ AC นั่นเอง หมายถึงว่ากระแสไฟฟ้าที่เป็นยังไง มีทิศทางไปกับตลอดระยะเวลา ก็คือมีทั้งขั้วบวกและขั้วลบตลอดเวลา ไม่เหมือนกับกระแสไฟฟ้าตรง ก็คือ DC หรือว่าเรียกว่า direct current นั่นเองเนาะ direct current ก็คือกระแสไฟฟ้าที่จะไหลไปทางเดียวกันไม่ไหลกลับเนาะ เช่นอะไร เช่นอย่างเช่นไฟฟ้าได้จากถ่านไฟฉายเป็นต้น หรือว่าแบตเตอรี่ของรถยนต์เป็นต้น แต่ถ้าสมมุติว่ามีคนมาถามว่า what is your sexuality preference ถามว่าคุณเป็นแบบเขาเรียกว่าไงนะ มีรสนิยมทางเพศประมาณไหน เราตอบว่าก็ ACDC อะค่ะ ก็แปลว่า bisexual นั่นเอง คือหญิงก็ได้ชายก็ดี อะไรอย่างนี้ ทำให้เราเป็นคนแบบ อ๋อ ไม่ได้ตอบว่า bisexual เพราะมันดูธรรมดาเกินไป ถ้าเราตอบว่าก็เป็นประเภท ACDC อะทำให้เรามีความรู้สึกว่า educated มากขึ้นเป็นต้น อ่ะ กี่คำและสองคำ อ่ะคำต่อมานะคะคำว่า ATM อ่ะ จากนี้เธอจะมองเวลาเธอจะไปตู้กดเงิน เธอจะมอง ATM ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะ ATM ย่อมาจากอะไร แปลง่ายๆแปลว่า ass to mouth ก็คือตูดถึงปากนั่นเอง ตูดถึงปากคืออะไร ก็คือหมายความว่าสมมุติว่าคุณแม่ขอใช้คำนี้ละกันนะคะ เพราะว่าเป็นพอดแคสต์ที่เป็น education เนอะก็ขอเป็นพูดคำตรงๆทำให้มันเป็นภาษาง่ายๆ เช่นสมมติว่าเราแบบไปเลียตูดไป eat ass หรือไปกินตูดคนคนนึงมันกำลังกินอย่างอร่อยๆ กินเสร็จจากนั้นก็มาจูบปากเขาต่อ อย่างนั้นละค่ะ ก็คือ ATM นั่นเองเนอะจากนี้ไปเวลาเพื่อนถามว่าไปกดเงินที่ไหน เราก็คิดถึงคำว่า ATM ขึ้นมา อาจจะมีหลายความหมายก็ได้นะคะ เป็นต้น อ่ะคำต่อมาคำว่า BBW ทำให้คิดถึงรถยนต์ BMW ไหม แต่ความจริงไม่ใช่นะ BBW เนี่ยย่อมาจาก Big Beautiful Woman เขาบอกกันว่า ผู้ชายเนี่ยเขามี preference หรือความชอบหลากหลายถูกไหมดังนั้น big beautiful woman ก็หมายถึงคนที่อาจจะมีน้ำมีนวลพูดง่ายๆคือคนอ้วนอ่ะเดี๋ยวจะโดนว่าเป็นแบบ fat shaming อีกไม่เป็นไรคุณแม่ก็อวบๆเหมือนกันก็ได้ก็เป็น big beautiful woman บางทีผู้ชายก็ชอบว่ามีเนื้อเยอะๆ ไม่ต้องมา skinny ขอตูดใหญ่ๆ นมใหญ่ๆ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรียกว่าเราเป็นแบบว่า BBW ได้ก็คือ big beautiful woman นะคะ นั่นเองอ่ะ เจอคำต่อมาคำว่า DP D dog P Poland อย่างนี้ แต่ว่า DP เนี่ยมันแปลว่า double penetration double ก็คือคู่ ใช่ไหม penetration แปลว่าการสอดใส่ ก็คือการสอดใส่เป็นคู่ เอ๊ะ มันคืออะไรนะ การสอดใส่เป็นคู่ก็คือ ผู้หญิงเนี่ยมันจะมีอยู่2รูใช่ไหมคะ ปกติรูแรกก็คือรู หอ นั่นแหละ ก็คือรู vagina กับอีกรูหนึ่งก็คือรูตุสนะคะ บางทีเนี่ยผู้ชายเขาก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยสลับรูบ้าง สลับรูคู่กันเดี๋ยวตุสบ้าง เดี๋ยวจีมีบ้าง แล้วแต่สถานการณ์ หรือบางคนเนี่ยอาจใช้ sex toy ช่วย แบบ sex toy อาจจะอยู่บนในรูจิมิ แล้วผู้ชายก็เอาอยู่ในแบบว่ารูตุสนั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่าการ DP หรือว่า Double Penetration นั่นเอง เนาะอ่ะ โอเค คำต่อมาเป็นคำที่สวยงามคำว่า golden shower คิดถึงหมาอีกแล้ว นี่คิดถึงแบบว่า golden retriever เนอะอาจจะคิดถึงเป็นเงินเป็นอะไรประมาณนะคะว่าเป็น golden shower น้ำสีทอง อาบน้ำสีทอง อาบน้ำสีทองคืออะไร คิดซิคิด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  มันก็คือการที่เราเนี่ยไปฉี่รดคนคนหนึ่งนั่นเอง อาจจะแบบว่าเข้าทั้งปากเข้าฉี่เข้าปากเข้าเห็นปากเขาเป็นกระโถน หรือว่าอาจจะแบบว่าเป็น golden shower shower me with your love ก็คืออาบฉันด้วยความรัก แต่อาจจะเป็น shower me with your urine ก็คือ ช่วยอาบน้ำฉันด้วยฉี่ของเธอทีเถอะ อย่างนี้เป็นต้นเนาะบางคนก็เกิดอาการ turn on turn on ก็คืออาการเงี่ยนนะคะ ก็คือแบบนั้นเรียกว่า golden shower ทีนี้คำว่า golden shower เนี่ยทำให้คุณแม่คิดถึงอีกคำหนึ่งคือคำว่า Roman shower อันนี้ตกใจมากคือเพื่อนคนที่เป็นคนกรีกบอกว่า do you know Roman shower ไอเราก็คิดในใจ อ๋อ มันต้องเป็นแบบอารมณ์แบบ bathtub ใหญ่ๆ มีผู้ชายหลายๆ คนนั่งอาบน้ำด้วยกัน ซึ่งก็บอกว่าพูดไปเลย อ๋อ ฉันรู้จักคำว่า Roman shower คือการที่แบบเหมือนอารมณ์แบบไปออนเซ็นใช่ไหมแบบว่าผู้ชายหลายๆ คนอาบน้ำใช่ไหม เพื่อนชาวกรีกก็บอก no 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 ไม่ใช่ไม่ใช่ เธอไม่รู้จักอย่างดีจริง คำว่า Roman shower หมายถึงว่าการที่เรา อ้วกใส่นะคะอ้วกใส่อะไรอ้วกใส่ partner หรือคู่นอนของเรานั่นเอง ก็คือนั่นแหละอาจจะอ้วกจากอะไรอ้วกนี่อาจจะมาจากไวน์ก็ได้เพราะว่ามันเป็นเพราะคนโรมันชอบกินไวน์ใช่ไหมก็ อ้วกที่เป็นไวน์ก็คือกินไวน์แล้วก็อ้วกนั่นแหละแล้วก็ใส่ลงไปใน partner ของเราอ่ะอาจจะมีเสียงกึกกักกึกกักนิดหน่อยนะคะอันนี้ก็คือเป็นเพื่อนคุณแม่เข้ามาในห้องอ่ะส่งเสียงได้ค่ะย่าง can you say hi to my podcast audio อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร podcast listener
Hey! Hi from Germany.
อ่ะ Hi from Germany ตอนนี้คือคุณแม่นั่งอยู่เบอร์ลินนะคะ เพื่อนก็มากินคอลลาเจนที่ทำให้ผิวสดใส ก็เป็นแบบว่าเป็นผู้ชาย heterosexual คนหนึ่งอ่ะ โอเคข้ามไป เมื่อกี้เราพูดถึง Roman shower ไปแล้วเนาะนับกันมาได้กี่คำแล้ว 5-6 คำแล้วปะประมาณนั้นนะคะ โอเคคำต่อมามาเจอคำว่า skiing skiing คืออะไรก็คือ เวลาเราไปบ้านเราอาจจะไม่ค่อยมีได้เล่นเนาะก็คือไปกีฬาสกีนั่นเองคิดถึงสิเวลาสกีเนี่ยมันต้องใช้กี่มือคะคุณลูกใช้2มือเล่นสกีมือเดียวไม่ได้ถูกไหมโอเคดังนั้น <coughs> ให้คิดสภาพผู้หญิงมีผู้ชายอยู่ข้างหน้าผู้ชายอยู่ข้างหลังผู้หญิงอยู่ตรงกลางมือสองมือจับสิ่งที่คล้ายๆกับสกีคืออะไรคะคอวย ก็คือจับสองคอวยพร้อมกันแล้วก็แบบถูไถชักไปชักมาเหมือนเล่นสกีเลยดังนั้นคิดให้ดีถ้าผู้ชายสองคนในบาร์มาถามว่า you want to come to skiing with us อย่าเข้าใจนะคะว่าเขาจะพาคุณหนูไปออสเตรียไปแบบว่าไปเล่นสกีบนภูเขาฮัลโหลเจอกันในห้องนอนจ้ะแม่ตามนั้นนะคะอันนี้คือคำว่า skiing คำต่อมาที่คุณแม่ชอบมากคือคำว่า stranger on the rock ชื่อเหมือนชื่อค็อกเทลปะ ค็อกเทลมันจะมีอะไรสักอย่าง on the rock เนอะจำไม่ได้แล้ว vodka on the rock หรืออะไรสักอย่างแต่อันนี้เป็น stranger stranger แปลว่าคนแปลกหน้านะคะคนแปลกหน้าอยู่บนหินคืออะไร ที่จริงเนี่ยมันเป็นคำศัพท์มาจากว่าให้เราเนี่ยนะนี่เป็นสำหรับผู้ชายนะคะก็คือให้เราเนี่ยเอามือไปจุ่มในน้ำแข็งที่มันเย็นมากๆๆๆๆๆๆแล้วก็เอามือที่แข็งนั้นน่ะที่เป็นมือเหมือนมือของคนแปลกหน้านั้นน่ะมาช่วยตัวเองนั่นแหละค่ะเรียกว่า stranger on the rock นะคะคำต่อไปเหมาะกับคนที่เป็นวีแกนหรือพวกที่ชอบไม่ชอบเนื้อคือคำว่า veggie veggie ที่แปลว่าผักอะมาจาก vegetable อะveggie scene ก็คือ scene ที่แปลว่าแบบดูหนังมีซีน1ซีน2ซีน3 veggie scene หมายก็คือไม่มีก็คือเป็นผักล้วนไม่มี meat ใช่ไหมอ่ะความจริงเนี่ย meat M E A T M E A T ที่แปลว่าเนื้อเนี่ยนะก็คือเป็นคำย่อเป็นคำแสลงของคำว่าควยก็ได้ดังนั้น veggie scene นะคะหมายถึง ฉากที่มีแต่เป็นผู้หญิงล้วน ไม่มีผู้ชายมาผสมใดๆทั้งนั้น นั่นเองเนอะอันนี้คือ veggie scene ต่อมาคือคำว่า cream pie คิดถึงอะไรของหวาน อยากไปนั่งกินของหวาน ไม่ใช่ ฮัลโหล คิดก่อน cream pie หน้าตาเป็นยังไง ถ้าวันนี้เราลองไป search Google เนอะคำว่าครีมแล้วก็พายสะกดอย่างนี้นะคะ ครีมเหมือนครีมที่ทาหน้า CREAM แล้วก็พายที่เป็น American pie หรือพายที่เรากิน หรือค่าพายที่ต้องหา PIE เนอะสะกดรวมกันเป็นคำว่า cream pie นะคะ cream pie คืออะไร cream pie ก็คือการที่ ผู้ชายเนี่ยเอาผู้หญิงอาจจะแบบด้วย condom ก็คือถุงยาง หรือจะไม่ด้วยถุงยางก็ได้ <coughs> เสร็จให้แตกข้างใน ให้แตกข้างในเสร็จก็ให้ไอ อสุจิหรือว่าอี cream pie นั่นน่ะไหลย้อยออกมาจากจิมิ หรือว่าไหลย้อยออกมาจากรูตุสนั่นแหละค่ะคือที่มาของคำว่า cream pie ก็ไม่รู้ว่าทำไมทำให้ผู้ชายเขา turn on กันเนาะอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำศัพท์ที่เฮ้ยเวลาเราไปร้านพายไปร้านขนมหวานแล้วแบบว่าอุ๊ย cream pie หน้าตาอร่อยจังเลยอ่ะอาจจะต้องคิดถึงคำของคุณแม่นิดนึงว่า oh my god cream pie คืออะไรนะอ่ะโอเคคำต่อมาเป็นคำที่น่าสนใจมากคือคำว่า VOP VOP เนี่ยมาจาก point of view เนอะ point of view หรือจุดที่ดูอยู่ อันนี้ผู้ชายจะชอบดูมาก หมายความว่าบางทีเวลาเนี่ยเราดูหนัง ไม่ว่าจะเป็นหนังที่เป็นหนังโป๊หรือว่าหนังปกติธรรมดาก็ตามนะคะ บางทีหนังโป๊หนังปกติเนี่ยมันก็จะมองแบบถ่ายจากมุมไกลๆถ่ายจากแบบเห็นสองคนกำลังแบบ skiing กับสามคนกำลัง skiing กันหรืออะไรอย่างนี้ถูกไหมแต่ว่า point of view เนี่ยเป็นเหมือนว่าเราอ่ะมองจากมุมที่เป็นตาของเรา อย่างเช่น ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติคุณแม่อยากจะดู คนมาเลียจิมิละกันเนาะแต่ว่าเลือกเป็น POV ก็คุณแม่ก็จะเห็นเป็นเหมือนว่า ภาพที่ถ่ายออกมาเนี่ยก็คือจะไม่เห็นเป็นผู้หญิงจะไม่เห็นหน้าผู้หญิงถูกไหมเพราะคุณแม่เป็นผู้หญิงคนนั้นถูกไหมอ่ะแล้วก็เห็นเป็นแค่ผู้ชายกำลังเลียจิมิเรา same เดียวกับของผู้ชายเหมือนกันค่ะผู้ชายก็อาจจะใน POV เนี่ยก็จะไม่มีภาพผู้ชายเลยก็จะมีแต่เป็นผู้หญิงกำลังอมคอวยอให้อยู่อะไรแบบนี้บางคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากเห็นผู้ชายคนอื่นไม่อยากเห็นผู้หญิงคนอื่นใน porn ไงหรือในหนังโป๊ไงก็เลือก POV กันได้นะโอเค <coughs> ไม่รู้ผ่านไปกี่คำนะเกิน15หรือยังก็ไม่รู้ไม่ได้นับนะอ่ะโอเคคำต่อมานะคะคือคำว่า cougar สะกดแบบนี้ C O U CUGAR cougar เนี่ยความจริงเนี่ยมันเป็นถ้าคุณแม่จะไม่ผิดมันมาจากคำว่าพูม่าพูม่าก็คือเหมือนชื่อแบรนด์รองเท้าใช่ไหม ที่จริงมันแปลถ้าคุณแม่จะไม่ผิดอีกเหมือนกันแปลว่าเสือภูเขาเนาะแต่ในทางศัพท์ slang เนี่ยนะคะมันหมายถึงว่าผู้หญิงที่แบบสวยมีเสน่ห์แล้วก็มีเซ็กกับคนกับผู้ชายที่เด็กกว่าตัวเองมากกว่า8ปีขึ้นไป อ่าฮะ นั่นคำว่าคูม่านั่นเองนะ cougar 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 หรือว่าเป็นศัพท์หรือว่าพูม่าก็ได้นะอันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมันจะแตกต่างกับคำว่า milk F I L K milk เนี่ยเราจะเห็นจากถ้าใครเคยดู American Pie จะเข้าใจว่า milk คืออะไรเนาะ M I L ขอโทษค่ะ M I L F milf มาจากว่า mother I would love to fuck หรือว่าคุณแม่ทรงเสน่ห์ที่ฉันอยากจะเอาด้วยเหลือเกิน อ่ะเคยเห็นไหมก็จะมีความแตกต่างกันทำไมถึงแตกต่าง เพราะว่าคำว่า MILF M I L F เนี่ยมันจะมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความเป็น motherhood อ่ะมีความเป็นแบบเป็นคุณแม่แบบอาจจะเป็นผู้ชายแบบเฮ้ยคุณแม่คนนี้ฮอตจังอะไรอย่างเงี้ยแต่คำว่า cougar ดูก้าหรือพูม่าเมื่อกี้ที่พูดไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ในเทอมของ motherhood ก็ได้มันอาจจะเป็นอยู่ในเทอมของว่าเป็นผู้หญิงทรงเสน่ห์เป็นผู้หญิงแบบworking woman อะไรเงี้ยแล้วเราเป็นแบบลูกน้องทำงานในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็เป็นว่า cougar ดูก้าพูม่าได้นะคะโอเคให้เรารู้กันเอาไว้ว่ามันมีความแตกต่างเนาะระหว่าง cougar กับคำว่า milk เนาะพอพูดถึงคำว่า milk M I L F แล้วคุณแม่คิดถึงอีกคำหนึ่งคือคำว่า whip W H I P นะคะ whip อันนี้มันย่อมาจากว่า woman who is hot intelligent and in her prime prime ก็คือจุดสูงสุดสุดสูงสุดของความเป็นผู้หญิง มันประโยคนี้มันแปลว่าผู้หญิงที่ทั้ง สวยทั้งฮอตทั้งมีฉลาดแล้วก็อยู่ในเอจหรืออายุที่อยู่ที่ประมาณสัก21ถึง25เป็นอายุที่เขาว่ากันว่าผู้หญิงจะมีความสวยที่สุด คุณแม่ผ่านมานานแล้วก็เลยจุดนั้นไปแล้วนะคะ อันนี้คำว่า whip W H I P นะอาจจะเป็นอารมณ์แบบผู้หญิงสวยมากๆอะไรแบบเนี้ยถ้าใครถามว่า oh how is she like oh she's just a whip นั่นแหละก็ถือว่าเป็นคำชมนั่นเองเนาะอ่ะ คำต่อมานะคะเป็นอีกคำที่คุณแม่ก็ชอบมากคือคำว่า cuckold นะสะกดนะ C U C K O L D นะที่จริงคำนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณแม่ขอสะกดแบบเสียงแบบ spelling
Cuckold.
Cuckold ได้ยินไหมคะ
Cuckold.
Cuckold เนอะ cuckold เนี่ย จริงๆแล้วมันมีความหมายในสมมติถ้าเราไป search ใน dictionary นะ มันแปลว่าสามีของหญิงนอกใจหรือว่ามีชู้ หรือถ้าเป็น verb ก็คือการนอกใจสามีนั่นเองนะคะ แต่มันมีเขาเรียกว่าไงนะ มันมีความ complex หรือมีความซับซ้อนไปมากกว่านั้นเนอะเขาว่า cuckold เมื่อกี้เนี่ย มันหมายถึงว่าการที่สมมติถ้าเรามีสามีใช่ไหมแล้วสามีเราอ่ะชอบให้เราอ่ะมีเซ็กกับผู้ชายคนอื่นโดยที่สามีเราดูอยู่ นั่นแหละคือคำว่า cuckold ขอเสียง spelling จากลองดูดิอีกรอบหนึ่ง
Cuckold.
Cuckold อ่ะ สะกดอย่างนี้ cuckold นะคะ cucklod อันนี้ก็คือเป็น noun เนอะสามีของหญิงนอกใจที่มีชู้ ทีนี้เนี่ยมันก็อาจจะ turn on ผู้ชายเนอะเพราะว่าแบบว่าอุ๊ยเห็นเมียเรากำลังเอากับผู้ชายคนอื่นกำลัง skiing อยู่กำลังครีมพายอยู่กำลัง ATM อยู่กำลัง whatever อะไรอยู่ก็ตามแต่นั่นแหละก็เป็นสิ่งที่เป็นอีกหนึ่งในคำศัพท์เหมือนกัน แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยความหมายของคำนี้มันมีที่มา มันมาจากนกเนาะ นกชื่อพันธุ์ว่าคักคู นกน่ารักจังเลย นกนะคะ ไอพันธุ์นกเนี่ย เผื่อใครอยากจะไป search เป็นสปีชีส์ของนกเนาะ สะกดนะคะ cuckoo cuckoo นกคักคู นกคักคูมีลักษณะพิเศษแตกต่างจากนกอย่างอื่นยังไง มันเป็นนกที่เอาไข่ของตัวเองไปวางไว้ในรังของคนอื่นนั่นเอง ไข่ของตัวเองนะ แต่ว่าเอาไปวางในรังของคนอื่น นั่นแหละ รังแบบรอเรือไม้หันอากาศงองูไปในรังของคนอื่นเนอะหรือรังของนกตัวอื่นนั่นเอง ก็มันก็เลยเป็นคอนเทนต์เดียวกันกับการที่สมมติมีผู้ชายคนนึงเนี่ยนะ มาจำโบะจำบะกับภรรยาของคนที่แต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนเอาไข่มาวางไว้นั่นเองนะคะ อ่ะ เรามาถึงคำสุดท้ายของวันนี้ที่คุณแม่ชอบมากคือคำว่า defloration defloration สะกดยังไง D E F L O R A T I O N defloration มันจะมาจากคำคล้ายๆคำว่า flower ไหมเห็นไหมถ้าตัด de ออก ขอสอนภาษาอังกฤษนิดนึง อะไรที่ดีที่ขึ้นต้นด้วย de ในภาษาอังกฤษจะไม่ดี เช่นคำว่า delay แปลว่าสายใช่ไหมคะ delay แบบ delay หรือว่า decay ที่แปลว่าแบบผุพังเน่าเปื่อย decay อย่างนี้เป็นต้น อะไรที่ดีจะไม่ดี เช่นคำนี้เหมือนกันค่ะคำว่า defloration floor เนี่ย floor F L O R นะคะ มาจาก flower ดังนั้นคำว่า defloration นะคะ มันหมายถึงเป็นภาษาละตินนะ แปลว่าการฉีกขาดของดอกไม้ นะคะฉะนั้นดอกไม้ในที่นี้คืออะไรก็คือการที่เด็กสาวที่มีพรหมจรรย์มีความเป็น virgin like a virgin มีความเป็น virgin เนี่ยนะคะ ไปเอากับคนที่มีอายุมากกว่า หรือไปเอากับคนแก่ ดังนั้นก็เป็นหนึ่งในคำศัพท์ที่แบบโอ้โหยแบบ หมวดนี้คือหมวดอะไรนะ deforestation หรอ หรืออาจจะเอาไปล้อกับเพื่อนก็ได้ว่า เอ้ย เมื่อคืนน่ะฉันรู้นะว่าเธอไปผ่านการ deforestation มาแล้ว เพื่อนอาจจะงงว่าเอ้ยคำศัพท์สวยหรูนี้มาจากไหน ก็อย่าลืมบอกเพื่อนนะคะว่ามาจาก Sexducation ของคุณแม่กุยชิโกะนั่นเองนะอ่ะโอเค ให้อีกคำหนึ่งก่อนไปดีกว่า เป็นคำที่ เขาเรียกว่าเป็นศัพท์ในทางการถ่ายทำหนัง ดูมีความรู้ขึ้นมา ดูมีความเป็นคริสโตเฟอร์โนแลนเพราะว่าคริสโตเฟอร์โนแลนถ่ายทำหนังสวยอ่ะอันนี้ไม่เกี่ยวกันนะ โอเค มันคือคำว่า